ทั้ง11ท่าน ทำงานกันอย่างหนักมาก ตลอดช่วงที่ผ่านมา ถามว่าแต่ละท่านเนี่ยมาทำงานตรงนี้เพื่ออะไร คือค่าตอบแทนน้อยมากนะครับ เบี้ยประชุมนี่ บางคนไม่ได้รับด้วยเบี้ยประชุมด้วยไม่สนใจเบี้ยประชุมไม่เคยคิดถึงเรื่องว่าจะต้องเบิกค่าเดินทางเบิกเบี้ยประชุมทั้งสิ้น แต่เป็นการมาทำงานเพื่อที่จะบอกว่า นี่คือโอกาสครั้งสำคัญของ อุตสาหกรรมต่างๆโอกาสครั้งสำคัญของประเทศไทย ดังนั้น 9 เดือน 17 วันเนี่ย เหมือนดูยาวนานแต่ผมคิดว่ามันเหมือนกับเป็นเมื่อวานนี้เอง เราทำงานกันอย่างหนักอย่างจริงจังนะครับ แล้วผม ได้สรุป เนื้อหาที่เป็นความรู้สึกร่วมกันของพวกเราทุกๆคนออกมาเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าปฏิญญา Declaration ได้ 5 ประการครับ ประการแรก ในยามที่เศรษฐกิจลำบาก ประเทศไทยลำบากเศรษฐกิจเปราะบาง ประชาชนต้องการความหวัง ซอฟต์พาวเวอร์ คือยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดยุทธศาสตร์หนึ่งของรัฐบาล ซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่ การมาหาคำนิยาม ไม่ใช่คำเท่ๆที่พูดกันไปปากต่อปาก แล้วก็ไม่ใช่เป้าหมายว่าเราทำซอฟต์พาวเวอร์เพื่อซอฟต์พาวเวอร์ แต่เราทำซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง เราอยากจะเปลี่ยนรายได้ของประเทศ ให้สามารถที่จะทำให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางเป็นประเทศที่มีรายได้สูง ประการที่สอง เรารู้ดีว่ายุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ที่จะทำต่อไปนี้ จะต้อง ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ทุกคนต้องได้ประโยชน์จากนโยบายนี้ จะต้องไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง การฝึกฝนทักษะฝีมือระดับสูงหรือความคิดสร้างสรรค์ จะทำให้เกิดการพัฒนาทักษะระดับสูงครั้งที่ใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์ ก็คือมีคนถึง 20 ล้านคนที่จะได้รับประโยชน์นี้ ประการที่ 3 เรารู้ดีว่าการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ครั้งนี้ เราจะต้องมีการเปลี่ยนโครงสร้างการบริหารจัดการครั้งที่ใหญ่ที่สุด บางส่วนจะต้องรวมศูนย์ และบางส่วนก็จะต้องกระจายอำนาจ ด้านที่รวมศูนย์ก็คือเราจะต้องมีการรวมศูนย์การกำหนดยุทธศาสตร์ จะต้องมีการรวมศูนย์ในการกำหนดงบประมาณที่จะทำตามแผนยุทธศาสตร์นั้น เราจะมีการตั้งสำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์หรือ Thailand Creative Culture Agency THACCA โดยจะไปออกเป็นพระราชบัญญัติให้เสร็จสิ้นในกลางปี 2568 ในด้านที่กระจายอำนาจ เรารู้เลยว่าเราจะต้องกระจายให้จังหวัดและท้องถิ่น ได้มีส่วนร่วมในการที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ที่ประสานสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ระดับชาติ เราจะให้มีคณะอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ระดับจังหวัดทุกจังหวัด ในขณะเดียวกันก็จะต้องมีหน่วยงานที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์เศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่าง TCC ทุกจังหวัดเช่นเดียวกัน ประการที่ 4 การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์นี้ จะมีการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน โดยภาครัฐจะทำหน้าที่สนับสนุนอำนวยความสะดวก ปรับปรุงกฎหมาย พัฒนาระบบนิเวศ จัดตั้งกองทุน จัดตั้ง One Stop Service เพื่อให้ภาคเอกชนได้มีบทบาทในการขับเคลื่อนอย่างจริงจัง เราจะมีการจัดตั้งสภาอุตสาหกรรมของซอฟต์พาวเวอร์ด้านต่างๆ เช่น สภาภาพยนตร์ สภาดนตรี สภาศิลปะ สถาบันหนังสือแห่งชาติ สถาบันอาหาร สถาบันแฟชั่นเป็นต้น ประการที่ 5 ประการสุดท้ายนะครับ เราจะทำให้ซอฟต์พาวเวอร์ในฐานะที่เป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจ ที่จะมุ่งเน้นในการทำให้เสน่ห์ของคนไทยไปสู่ตลาดระดับโลก ผ่านการทูตเชิงวัฒนธรรม ขับเคลื่อนโดยท่านเอกอัครราชทูต ท่านทูตพาณิชย์ที่ประจำอยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลก ในขณะเดียวกันเราก็จะส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือกับมิตรประเทศ เพื่อที่จะประสานความสามารถในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ในเวทีโลกด้วยกัน การจัดงาน THACCA Splash Soft Power Forum 2024 ครั้งนี้ ถือเป็นงานระดับนานาชาติ ที่ได้รับคำชมจากวิทยากร และผู้เข้าร่วมงานจำนวนมาก เราจะจัดงานซอฟต์พาวเวอร์ต่อเนื่องกันไปทุกปี และขอขอบคุณหน่วยราชการทั้ง 4 หน่วย ทั้งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ และสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ รวมทั้งขอบคุณผู้สนับสนุน ทั้งบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน บริษัท Advanced Info Service และปตท.และ TikTok นะครับ เราหวังว่าแสงแห่งความหวังที่ ได้เริ่มต้นใน 3 วันนี้ จะนำพาทำให้เราได้นำแสงสว่างนี้ไปถึงชีวิตของคนไทยทุกคน ที่ต้องการความหวังในทุกถิ่นทั่วไทย และเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ให้กับประเทศไทย เรารู้ดีว่าเรากำลังทำเรื่องที่ ยากที่สุดเรื่องหนึ่ง เรากำลังทำเรื่องที่อาจจะไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลยในประเทศนี้ เราคิดว่าเราจะต้องช่วยกันขับเคลื่อน ไม่ใช่แค่พวกเราทั้ง 12 คนวันนี้ ท่านประธานพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ แล้วก็หลายท่านที่เป็นผู้มีเกียรติอยู่ในที่นี้ แต่เราจะต้องช่วยกันขับเคลื่อนกันทั้งสังคม ทุกอย่างที่เริ่มต้นใหม่ อาจจะมีข้อบกพร่อง อาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่เราก็พร้อมจะแก้ไขปรับปรุงต่อเนื่องตลอดเวลา เพราะเรารู้ว่า เรากำลังทำงานที่ยากที่สุด เรากำลังทำงานที่ ทะเยอทะยานที่สุด แต่ว่าทุกๆครั้งที่งานที่มันเป็นยากงานที่ทะเยอทะยานนั้น ทุกๆครั้ง มันก็จะต้องมีจุดเริ่มต้น และจุดเริ่มต้นก็คือวันนี้ครับ
ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านด้านบนเวทีให้เกียรติอยู่ต่อด้านบนเวทีก่อนนะคะ ทุกท่านคะขณะที่เรากำลังเตรียมความพร้อมด้านบนเวทีนะคะ เดี๋ยวทุกท่านด้านบนเวทีจะให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนะคะ นี่ก็คือการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ไทยกับงานซอฟต์พาวเวอร์ฟอรัมนานาชาติ ครั้งแรกของเมืองไทยของเรานะคะเชื่อว่าทุกท่านคงได้เห็นถึงวิสัยทัศน์ทิศทางการขับเคลื่อน แล้วก็ศักยภาพของซอฟต์พาวเวอร์ไทยทั้ง 11 อุตสาหกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลำดับถัดไปค่ะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ คุณแพทองธารชินวัตรท่านประธานกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติให้เกียรติขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับทั้ง 12 ท่านด้านบนเวทีค่ะ ขออนุญาตเริ่มจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วิมลศรีวิกรนะคะ จากอุตสาหกรรมด้านกีฬาค่ะเรียนเชิญค่ะ ขอบคุณอาจารย์วิมลนะคะ และขอลำดับถัดไปเป็นคุณอัชราอัมพุทธนะคะ อุตสาหกรรมแฟชั่น คุณเสริมคุณคุณาวงศ์อุตสาหกรรมศิลปะนะคะ คุณจดาทิพย์จูตระกูล อุตสาหกรรม festival ค่ะ คุณสิทธิชัยเทพไพฑูรย์นะคะ อุตสาหกรรมเกมค่ะ คุณวิเชียร ฤกษ์ไพศาลอุตสาหกรรมดนตรี คุณมาริสาสุโกศลหนุนภักดี อุตสาหกรรมท่องเที่ยว คุณดวงฤทธิ์บุญนาคอุตสาหกรรมออกแบบนะคะ คุณชุมพลแจ้งไพรอุตสาหกรรมอาหาร หม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลอุตสาหกรรมภาพยนตร์ละครซีรีส์สารคดีและแอนิเมชัน คุณจรัญหอมเทียนทองจากอุตสาหกรรมหนังสือค่ะ และที่สำคัญนะคะ นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีนะคะ ท่านประธานคณะอนุกรรมการอำนวยการจัดงานประชุมนานาชาติด้านซอฟต์พาวเวอร์และรองประธานกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันกับคุณแพทองธารชินวัตรนะคะ เรียนเชิญค่ะ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านคะเราจะถ่ายทั้งหมด 2ช็อตด้วยกันนะคะสำหรับช็อตนี้เป็นช็อตแรกเรียนเชิญได้เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกล้องช่างภาพหลักทางด้านหลังสักเล็กน้อยค่ะ ที่ชูมืออยู่ทางด้านหลังนะคะ ทุกท่านคะยิ้มหวานให้กับกล้องช่างภาพที่ชูมือทางด้านหลังได้เลยค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณพวงเพชรชุนละเอียดค่ะ ดร.อัชกาศรีบุญเรืองประธาน เรียนเชิญได้เลยนะคะ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกสภากรุงเทพมหานครทุกท่านด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ นี่แหละค่ะ ปิดงานอย่างภาคภูมิใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับงาน ที่สำคัญของพวกเราชาวไทยทุกคนนะคะ งาน Soft Power Forum นานาชาติครั้งแรกของเมืองไทย TIKA Splash Soft Power Forum 2024 นะคะ ที่เวทีใหญ่อาจจะทำพิธีปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เรายังมีกิจกรรมอยู่ที่เวทีทางด้านหลังต่อเนื่องกันอีก ไปจนถึงเวลา1 ทุ่มตรงด้วยนะคะ เรียนเชิญทุกท่านได้นะคะ โดยขออนุญาตกล้องทางด้านหลังที่ชูมืออยู่นะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ ยิ้มหวานให้กับกล้องช่างภาพด้านหลังที่ชูมือได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้านบนเวทีด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแพทองธารชินวัตรด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติขึ้นมอบช่อดอกไม้เป็นที่ระลึกให้กับทุกๆท่านด้านบนเวทีนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับประธานอนุกรรมการทุกๆ อุตสาหกรรมต่อไปนะคะ ในการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ไทยสนับสนุนให้ซอฟต์พาวเวอร์ไทยนั้นได้เพิ่มศักยภาพขีดความสามารถ แล้วก็แข่งขันได้กับนานาชาติทั่วโลกในอนาคตต่อไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนี่คือทาง THACCA Splash Soft Power Forum 2024 ครั้งแรกของไทยเรานะคะ ขอบคุณผู้จัดงาน ทางคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะคะ ผู้ร่วมจัดงานจากทางภาครัฐ ได้แก่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชน และสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน ขอบคุณผู้สนับสนุนจากภาคเอกชน ได้แก่ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด บริษัทออมสินขออภัยค่ะ ธนาคารออมสิน บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน บริษัทปตทจำกัดมหาชน และ Community Partner จาก TikTok ประเทศไทยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ